<laughs> อะไรนะคะ
อย่าเสียงดังได้ไหมฮะอาเจ็ด
唔好講俾佢聽話你做戲。
แม่คะ
ลูกรู้หรือเปล่าว่าผู้คนนั้นคิดถึงเรื่องสำเนียงยังไงเข้าใจไหม
ถ้าเขาจับเราได้ล่ะ
เขาไม่รู้หรอก อย่าห่วงเลย
เดือนที่แล้วเราเอาแอนดี้ไปยูคอนนะคะ
ลูกฟังแม่เรื่องนี้นะตกลงไหมพ่อของลูกน่ะทำงานหนักเพื่อให้ลูกมีชีวิตที่ดีอย่างน้อยลูกต้องทำมันได้
โกหกนะ แล้วพ่อล่ะคะหมอผ่าตัดสมองเหรอ
แม่เห็นพ่อของลูกแล้วล่ะเตรียมตัวไว้นะ
แล้วต้องพูดด้วยเหรอคะ
แล้วไม่มีเวลาแล้วนะ
อ่าฮะโอเค
恭喜發財，身體健康，萬事如意。阿紅叔叔，恭喜發財。
啊！我卒之揾到佢啦！原來佢企喺對面嗰閘度等緊我哋喎。
喺嗰邊。
係啦，紅啊，你仲記唔記得老婆？
記得，你好。
我兩個女，阿豬女同阿玉啊，嗱，呢個就係我成日提起你哋嗰位洪叔叔啊。你哋見到洪叔叔應該點講嘢啊？
阿紅叔叔，恭喜發財，身體健康，萬事如意。
นี่อาขอคงไม่ต้องทำอะไรเป็นทางการขนาดนั้นหรอกนะจริงไหมฮะ
你真本事，嘿，
梗啊！我想我兩個女記得，佢哋仲係中國人啊嘛。
Well，阿國，with me you don't have to be too formal。
โหนี่คุณพูดอังกฤษเหรอ
ฟังนะ ผมต้องการอยากที่จะเข้าใจ <laughs> ผมยินดีมากเลยที่ได้พบพวกคุณ <laughs>
อาหงนี่คุณเรียนรู้มากกว่าภาษาซะอีกนะเนี่ย
ผมเห็นในหนังบนเครื่องบินไงเล่า
แม่คะไปกันเถอะ
20幾年啦，我經常都係想起你㗎。
係啊。好啦，阿雄，我都唔阻你休息啦，你不如早啲唞把啦。
咪住咪住咪住，你嚟試下，好舒服啊，好似細佬哥咁癲下啦，嚟啊，20幾年啦嘛。
唔好啦啩，阿雄，我哋都幾廿歲人啦，你估仲係細路哥咩？
死啫，嚟啦，試下好舒服噶，冇壓力嘅，試下，快啲，
好啦，
係咪啊？
係幾好啊！
啊，咁舒服噶喎，你試下，嚟，嗯。
OS
ฮะ
เขาเรียกมันว่า State S นะ
อ๋อ State S
ใช่ใช่
ฮัลโหล
สวัสดีคุณลีอยู่ไหมครับ
พ่อคะโทรศัพท์ เรียกฉันว่าแม่มด เจ้ากำลังเผาหญิงที่พูดความจริง
คุณคือหลานชายของคุณมาเหรอ
อ๋อ
ใช่แน่นอนเธอสบายดีไหม
อ๋อ
ถ้าเผื่อเธอมาบ้านเร็วกว่าปกติ
โอเค
คุณเป็นนักกฎหมายเหรอ
ใช่ครับ
ดี ผมจะโทรถึงเธอนะคุณจะได้เตรียมการได้
ขอบคุณครับ
เจ็ด
ฉันอยู่โดดเดี่ยวบนโลกแต่ไม่ใช่บนสวรรค์
เจ็ด
เฮ้ย อะไรอีกอะเนี่ยให้ตายสิ ใครโทรมา
ใครบางคนนะสิ
ฮัลโหล
ไงเจ๊จำผมได้ไหม
อ๋อค่ะค่ะจำได้ค่ะ
คือผมอยากจะชวนคุณไปทานอาหารค่ำที่บ้านผมบ้างอะ
ฟึบ
อ่าคือว่า ฉันไม่รู้สิคะ
เอาเถอะน่าเราต้องสนุกแน่เอาเป็นสุดสัปดาห์หน้าเป็นไงฮะ
อ่าค่ะ สุดสัปดาห์หน้าก็ได้ค่ะ
ผมจะโทรมานะ
โอเคค่ะ
วิเศษเลยครับ
โอเคบ๊ายบาย
บาย
ไม่ต้อง
ลูกได้ผัวแน่
แน่นอนแน่นอน
พูดอะไรก็ไม่รู้
ดี
รออีกสักรูปนะคะ นะ
พี่เรียกวัวที่มีสองขาว่าอะไรอะ
ฉันไม่รู้หรอกอะไร
ลีนบีฟ
เฮ้ยอย่าขยับสิ
ลีนบีฟพี่เข้าใจไหม
แล้วถ้าเป็น3นะ
5เป็นไง
10ไปเลยคนขี้แพ้
โอเคพร้อมหรือยังโซจีอาโหมาถ่ายรูปแล้ว
ขอมาได้เลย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  เอาขอ คุณกำลังจะถ่ายรูปกับผู้ชายที่ยิ่งใหญ่คุณรู้ไหมในประเทศใหม่ซึ่งผมจะกลายเป็นคนคนใหม่
คุณเลิกสูบบุหรี่แล้วเหรอ
ผมรู้ว่าคุณพูดเล่นใช่ไหมล่ะเนี่ยใช่ไหม
ถ้าอย่างนั้นผมก็ขออนุญาตถ่ายภาพในโอกาสพิเศษนี้ด้วยกันกันแล้วกันพร้อมแล้วนะ รอเดี๋ยวรอเดี๋ยว
อะไรแล้วค่ะพ่อแล้วแล้ว
แล้วกล้องใช้ โอ้
ตกลงมาถ่ายรูปหน่อย
ท่ามกลางสายฝน มาหลบฝนก่อนเร็ว
เฮ้เฮ้เดี๋ยวฉันมีอีก4ใบเดี๋ยวมาใส่เลยใส่เลย เอาเร็วเร็วเร็ว
ดีนะ
ดีดีเย็น
แก๊สไว้อะ
ดีเข้าท่าเข้าท่า
啲股票啊，咁耐都唔起下嘅。
อย่าห่วงเลยค่ะพ่อต้องโชคดีขึ้นแน่
โชคของลูกน่ะเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหม เดี๋ยวพอก่อนไม่ต้องนวดแล้ว พอทีนะ แอนดรูน่ะเขาเป็นคนดีมากใช่ไหม แม่ของลูกก็ดูเขาแล้วนะ
ขอบคุณค่ะพ่อ
ลูกจะต้องแสดงว่าลูกน่ะพอใจเขา อย่าได้เงางอนเขามากนัก ผู้ชายเขาไม่ชอบเท่าไหร่นะหรอกแบบนั้นนะลูกต้องอ่อนหวานเข้าใจไหมลูก อ่อนหวานเข้าไว้
นี่พ่อกำลังแนะนำหนูเหรอคะ
แน่นอนพ่อกำลังแนะนำลูกนะ พ่อนั้นควรที่จะอบรมสั่งสอนลูก เหมือนกับที่ลูกดูแลพ่อไงล่ะ ถ้าปราศจากครอบครัวและก็สิ่งยึดเหนี่ยวแล้ว เราจะอยู่กันได้ยังไง ลูกจะต้องเคารพในโชคชะตาแห่งความดี และเมื่อ
โธ่พ่อคะ
阿爸一直都希望你過咗個好嘅生活啦。你聽唔聽到我講啊，玉？嗯？
ได้โปรดเถอะ
แต่เขาเพิ่งมาถึงนะคะ
ฉันคิดว่าเขาคงอยากจะชวนฉันไปเที่ยวสวนสาธารณะหรือว่าอะไรก็ได้นะช่วยฉันหน่อยเถอะนะ
แน่ใจเหรือว่าคุณป้าไม่ต้องการคนคอยตามดูแล
ฉันชนะ
อะไรนะ?